ญิ๋งญิ๋งเล่านาทีอุบัติเหตุรถอัดเข้ากำแพงยางด้วยความเร็วสูง พังยับ เปิดภาพล่าสุด ทำเอาหลายคนตกใจกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ เมื่อญิ๋งญิ๋ง ศรุชา นักแสดงสาวและอีกหนึ่งบทบาทนอกจากงานแสดงเธอยังขึ้นแท่นเป็นนักแข่งรถหญิง โดยได้โพสต์สภาพรถแข่งที่พังยับ ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความเป็นห่วงกันใหญ่ และล่าสุดในอินสตาแกรมของญิ๋งญิ๋ง ศรุชา เธอก็ได้โพสต์สภาพรถแข่งที่บริเวณด้านหน้าพังยับ และตัวเธอเองมีรอยช้ำที่บริเวณหัวเข่าและแผลบริเวณคอ รวมถึงเสื้อที่มีรอยขาด พร้อมเล่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นว่า เลื่อนดูฮะ เปิดประสบการณ์สุดทางตรง อัดเข้ากับกำแพงยางรถด้วยความเร็วค่อนข้างสูง เพราะมีเหตุขัดข้องนิดหน่อย ถ้าเป็นกำแพงเพียวๆก็น่าจะมีสะดุ้ง แต่ขอบคุณพี่ๆทีมช่างกู้กลับมาให้ทันลงแข่งในเวลาประมาณ 3 ชั่วโมง ถามว่าเจ็บไหม ได้รอยช้ำที่เข่าและแผลที่คอเล็กน้อย เพราะเบลต์กระชากตอนชน แต่ทุกอย่างปลอดภัยดีค่ะ สบายมากมากจิบจิบ และแน่นอนค่ะ แม่ได้เห็นภาพรถนี้พร้อมกับทุกๆคนค่ะ ฮ่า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  เล่าให้ฟังสนุกสนุกไม่ดราม่านะคะทุกคน งานนี้ก็ทำเอาเพื่อนๆและบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเป็นห่วง และถามไถ่อาการที่เกิดขึ้น แต่โชคดีที่ญิ๋งญิ๋งนั้นปลอดภัย พร้อมกับตอบกลับคอมเมนต์หนึ่งว่าปลอดภัยครับ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ